สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วครับกับช่องครับบุญถม ชาแนล นะครับ แรงงานไทยในสิงคโปร์ครับ แรงงานไทยในสิงคโปร์ที่ มื้อนี้บ่มีหยังครับ วันมื้อนี้เป็นวันหยุดครับ วันอาทิตย์วันหยุดมื้อนี้บ่ได้ไปทำงานก็ที่บ่มีหยังหลายที่มารีวิวมาเลาะเบิ่งมาพาชมหม้องอยู่หม้องเซา เอ่อ หม้องพักครับ แรงงานไทยในสิงคโปร์ นี่ครับก็ที่นี่ก็เป็นบ่อนทำงานน่ะ เป็นบ่อนทำงานเป็นที่ทำงาน ครับรถราก็จอดเต็มมื้อนี้ครับ รถราจอดเต็มครับรถ แรงงานแรงงานไทยในสิงคโปร์ครับ บ่มีหยังหลายครับ ก็มาเลาะมานี่ครับบ่มีบ่ได้ไปไสวันนี้ รีวิว แรงงานไทย